ชีวิตในยุคความขัดแย้งทางการเมืองยุคโควิด -19 ดำเนินมาถึงเหตุแผ่นดินไหวส่งผลร้ายแรงให้อาคารสำนักงานสตง.ถล่ม เป็นสภาวะที่ทุกคนตกใจกลัวและต้องการหาคำตอบ ซึ่งนอกจากข่าวจริง ยังมีข่าวปลอมข้อมูลลวงแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโซเชียลมีเดียซ้ำเติมความโกลาหล รายงานความเสี่ยงระดับโลกเมื่อปีที่แล้วเผยว่าในอีก 2 ปีข้างหน้า ข้อมูลเท็จหรือข่าวลวงจะกลายเป็นความเสี่ยงอันดับหนึ่งของโลกที่ก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจ สร้างความขัดแย้งทางการเมืองและสังคมค่ะ เครือข่ายองค์กรตรวจสอบข่าวสากลกำหนดให้ 2 เมษายนของทุกปีเป็นวันตรวจสอบข่าวลวงโลก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส โคแฟกประเทศไทย องค์กรสื่อและภาคีเครือข่าย จึงร่วมกันจัดงานสัมมนาระดับชาติหัวข้อ สงครามข้อมูล 2025 โจทย์แห่งความจริงในยุควิกฤตความเชื่อมั่น พบว่าวิกฤตข่าวปลอมไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองสุขภาพหรือภัยพิบัติ แต่ยังขยายไปถึงภัยไซเบอร์ที่มาในรูปแบบ SMS หลอกลวง สายโทรศัพท์ปลอม หรือแม้แต่คลิปตัดต่อที่เหมือนจริงจนแยกไม่ออก ด้วยเทคโนโลยี AI Deepfake ในปี 2567 คนไทยถูกมิจฉาชีพหลอกลวงทางโทรศัพท์ถึง 38 ล้านสาย เพิ่มขึ้นถึง 85% เมื่อเทียบกับปี 2566 และถูก SMS หลอกลวงกว่า 130 ล้านข้อความ เพิ่มขึ้นถึง 123% มูลค่าความเสียหายสูงถึง 60,000 ล้านบาท กฎหมายเพียงอย่างเดียวคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ต้องมุ่งพัฒนาระบบนิเวศสื่อสุขภาวะเป็นภูมิคุ้มกัน แพลตฟอร์มโคแฟกเป็นหนึ่งในนั้น พัฒนาโดยสสส.และโคแฟกประเทศไทย ให้ประชาชนค้นได้ทันท่วงทีในระบบข้อมูลเปิด โดยตั้งแต่ปี 2563 ถึงปัจจุบัน มีข้อมูลข่าวลวงข่าวจริงให้ตรวจสอบในฐานข้อมูลมากกว่า 10,000 เรื่อง มีผู้ใช้แพลตฟอร์มเพื่อสืบค้นข้อมูลมากกว่า 500,000 ครั้ง ทำงานร่วมกับสื่อวิชาชีพที่ต้องมีความรับผิดชอบ เป็นหลักในการกลั่นกรองข่าวสารก่อนนำเสนอ มีกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ คอนเทนต์ครีเอเตอร์มาเป็นแนวร่วม และใช้แนวปฏิบัติเดียวกัน ก็จะทำให้ข่าวลวงมีประสิทธิภาพน้อยลง
สำนักข่าวแต่ละที่เนี่ยล้วนนะคะทำงานภายใต้ระบบกองบรรณาธิการนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีการตรวจเช็คข่าวนะคะ มีการเลือกคอนเทนต์นะคะ เราจะมีการอบรมนะคะเกี่ยวกับเรื่อง fact checking นะคะ การอบรมการทำงานกับ AI นะคะ วางพื้นฐานนะคะว่าเราควรมีขั้นตอนการทำงานอย่างไรนะคะแล้วบางทีเราก็เอาปัญหามาคุยกันนะคะ เกิดเรื่องอะไรใหญ่ ๆ ขึ้นเราก็จะรีบทำงานนะคะ เป็นศูนย์กลางของการทำ fact checking นะคะ หรือที่เรียกว่า fact checking center ค่ะ
Key หลักที่จะเป็นคำตอบก็คือ fact free fair ก็คือว่าต้องยึดข้อเท็จจริงเป็นหลักทุกฝ่ายนะคะ แล้วก็ฟรีก็หมายถึงว่าความเป็นอิสระคือไม่ถูกครอบงำจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ในแง่ที่ทำให้ข้อมูลนั้นออกมา มีความเป็นออร์แกนิกสมัยนี้เขาจะเรียกมีความเป็นออร์แกนิกมีฟรีมีอิสระนะคะในการที่จะให้ข้อมูลหรือรับข้อมูล แล้วก็สุดท้ายแฟร์ก็คือว่าแน่นอนในหลายข้อมูลมันมีความเห็นต่างเห็นแย้งกัน เพราะฉะนั้นมีการใส่ร้ายป้ายสีกันด้วยในบางเคสมันควรจะต้องให้ความเป็นธรรมอะค่ะคือทั้งสื่อและเดี๋ยวนี้ อินฟลูเอนเซอร์ content creator หรือแม้แต่ชาวเน็ตทั่วไปที่แชร์ข้อมูลใดๆก็ตามแต่ถ้ายึด3หลักเนี้ยมันก็จะทำให้ช่วยแก้ปัญหาภาวะวิกฤตหรือสงครามข้อมูลที่มันถาโถมสังคมได้ระดับหนึ่งค่ะ
ในยุคปัจจุบันที่ทุกคนเป็นทั้งผู้ส่งและรับสาร ความสามารถในการกลั่นกรองจึงไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นทักษะที่จำเป็นของผู้เสพสารเองด้วย ที่ต้องมีวัฒนธรรมการเป็นผู้ตรวจสอบข้อมูลด้วยตนเองเบื้องต้น
เพราะว่าหน้าที่ของ Fact Checker เนี่ยมันอาจจะละเอียดลงกว่าหน่อยนึงจากงานสื่อมวลชนทั่วไปเช่นสื่ออาจจะรายงานว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เพราะอะไรแต่ว่าพอต้องเพิ่มหน้าที่ Fact Checker ไปด้วยมันก็ยากขึ้นและเช่นถ้าบอกว่าเรื่องนี้มันไม่จริงก็ต้องไปหามาให้ได้ว่าทำไมมันไม่จริงหรือมันต้องฟันธงนิดนึงว่ามันจริงหรือไม่จริงซึ่งมันเป็นงานที่ค่อนข้างยากค่ะการจะฟันธงเนี่ยเพราะบางเรื่องความจริงมันยังไม่นิ่งแต่ยังไงก็ตามเราก็อยากจะสนับสนุนให้กำลังใจแล้วก็ทำงานร่วมกับองค์กรสื่อนะคะ ร่วมกันค่ะเพื่ออย่างน้อยก็จะช่วย รับมือกับไอ้สงครามข้อมูลที่สภาเศรษฐกิจโลกเนี่ยเขาบอกว่ามันไปเป็นภัยคุกคามโลกอะในปีนี้และปีหน้า
ที่จริงเรื่องนี้ยังคงเป็นเรื่องที่สสให้ความสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าปลายทางเนี่ยไม่ได้อยู่ว่าเราเอาข้อมูลอะไรให้ปลายทางของเราคือประชาชนต้องมีทักษะ นะรู้เท่าทันสื่อทักษะในการวิเคราะห์เพราะฉะนั้นสสคงไม่ได้สามารถหยุดนิ่งได้ตัวโคแฟกเองเนี่ยตอนนี้ถึงแม้เราจะมีเครือข่ายภาคีค่อนข้างเยอะนะคะแต่ประเด็นในการสื่อสารของเราก็ต้องเปลี่ยนเพื่อให้เข้าถึงกลุ่ม ทุกช่วงวัยในการที่จะรับสื่อค่ะ
ค่ะสำหรับประชาชนนะคะการตรวจสอบข้อมูลนะคะก่อนที่เราจะเชื่อนะคะเป็นเรื่องสำคัญนะคะเราจะต้องมีสมมติฐานในใจก่อนนะคะเรื่องเช่นบางอย่างได้ข้อมูลมาเราจะต้องเอ๊ะก่อนนะคะสงสัยก่อนว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่นะคะข่าวนั้นมาจากข้อมูลจากแหล่งใดนะคะหน่วยงานราชการกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอท่านไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องมีพื้นฐานตรงนี้นะคะแล้วก็ก่อนที่เราจะแชร์นะคะไปยังเพื่อนหรือครอบครัวนะคะก็ต้องทำการตรวจสอบข้อมูลสักนิดนึงนะคะพอเป็นข้อมูลจริงแล้วเราค่อยแชร์ดีกว่าค่ะเพราะไม่งั้นเราก็จะถือว่าเราเป็นคนเผยแพร่ข่าวปลอมไปอีกท่านหนึ่งค่ะ
ข่าวปลอมนี่กลายเป็นสงครามข้อมูลที่ไร้พรมแดน ทั่วโลกต่างเผชิญปัญหาเดียวกันนั่นคือ ความสับสน ความไม่เชื่อมั่น และความแตกแยกทางสังคม การเมืองเศรษฐกิจและจิตใจ ถึงเวลาแล้วที่ความรู้เท่าทันสื่อ จะต้องไม่ใช่แค่ทักษะเสริม แต่คือเกราะป้องกันของประชาชนทุกคน และการรับมือกับข่าวลวงจะต้องกลายเป็นวาระแห่งชาติ